สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน พามาชมแอปปริคอตนะคะ แอปปริคอตดกมากๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ โอ้โห แบบว่าออกลูกทุกอนูเลยค่ะ ดกมากๆเลยนะคะ บอกว่าสวยงามมากๆเลยทุกคน ดูนะ เดี๋ยวจะแหงนหน้าขึ้นไปให้ดูข้างบน เห็นไหมคะ แย่งกันออกทุกอนูเลยค่ะ โอ้โห แบบ สวยงามมากๆเลยค่ะ แอปปริคอตนี่เขาก็มีวิตามินซีเยอะนะคะ มีมีประโยชน์ที่ดีมากๆเลย ถ้าลูกดิบๆแบบนี้นะจะเปรี้ยวมากๆเลยนะ ถ้าเอาไปกินกับน้ำปลาหวานนี่น่าจะอร่อยนะคะทุกคน เอาไปกินกับน้ำปลาหวานหรือว่ากินกับพริกเกลือแบบนี้น่าจะอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เนาะ แต่พอเขาเริ่มสุกมาเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองๆส้มๆนะคะ ทุกคน เปลี่ยนเป็นสีเหลืองๆส้มๆ แต่ว่าถ้าสุกยังไม่ฉ่ำดีเท่าไหร่นะ จะหวานอมเปรี้ยวค่ะ แต่ถ้าสุกมากๆแล้วแล้วก็หวานฉ่ำอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ปีนี้นะผลไม้นี่ดกมากๆเลยค่ะ ออกทุกอนูเลยนะคะ ดกมากนะท่านผู้ชม ดกมากๆ อันนี้ก็คือแอปปริคอตนะคะ เนาะ สวยงามมากๆเลย ดกนะคะ ดกมากๆทุกคน นี่เดี๋ยวจะให้ดูนี่ ดู เห็นไหม <laughs> ดูดกไหมคะทุกคน โอ้โห แบบนี้นะ ลูกเล็กๆแบบนี้นะ เก็บไปกินกับน้ำปลาหวาน น่าจะเข้าท่าดีนะ อืม นี่ดู ดกมาก โอ้ แบบว่าออกทุกอนูทุกคน นู่นน่ะ เห็นไหมคะ นู่น โอ้โห แบบว่าแย่งกันออกไปไหนก็ไม่รู้ จริงๆแล้วนะ ผลไม้ปีนี้นี่นะ ดกมากๆค่ะทุกท่าน ดกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเชอรี่ ไม่ว่าแอปริคอต ไม่ว่าจะเป็นลูกพรุนลูกพลัมแบบว่าดกแบบแย่งกันออก ทุกคน นี่ดู อันนี้เป็นผลไม้ที่สวนของแขกนี่แหละ เออ ทุกคน ก็ปลูกแบบธรรมชาติไม่ได้ฉีดยงฉีดยาอะไรเนาะ นี่ ถามว่ามันสวยเลยไหม มันก็สวยแบบในตามธรรมชาติของเขาหรืออะไรอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าจะให้สวยจริงๆมันต้องเป็นผลไม้ฉีดยาแล้วล่ะ <laughs> อันนี้เราก็ปลูกแบบธรรมชาติเนาะท่านผู้ชม นี่สวยงามนะคะ สวยงามแล้วก็ออกเยอะมากๆ ออกเยอะมากๆ เดี๋ยวจะแทรกกล้องเข้าไปให้ดูนะทุกคน นู่นน่ะ เห็นไหมคะ สวยสวยสวยนะ สวยงามมากๆเลย เห็นแล้วชื่นใจเลยผลไม้ปีนี้ ผลไม้แบบว่าดกมากๆเลยค่ะ ดกแบบ แต่ว่ามะเดื่อฝรั่งนะมะเดื่อฝรั่งยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ค่ะ อยู่มันก็อยู่ติดกับต้นมะเดื่อฝรั่งนี่แหละค่ะเดี๋ยวจะหันกล้องเดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดูค่ะ นะเดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดูให้ดูแอปริคอตออกทุกอนูค่ะดู ดูนู่นน่ะ ดกไหมคะ นี่นะ ออกแบบว่าดกมากๆไม่ หาคำพูดไม่ถูกเลยคือเขาดกมากอ่ะ คือแบบว่า โอ้ดูนะ ทุกคนสูงเนาะตะกี้แขกดึงดึงขาเซลฟี่ออกค่ะ ขาเซลฟี่ให้มันยืดไปสูงๆหน่อยนึงเพื่ออยากให้ท่านผู้ชมเห็นเนาะ งุกงีกงุกงีกเลยนะทุกคน สวยงามอ๋อนี่ไง นี่เห็นไหมทุกคน โอ้โห แบบว่า ทุกอนู เนาะทุกอนูจริงๆนะทุกคน อันนี้คลิปนี้ให้ดูผลไม้รวมๆตะกี้แขกถ่ายแยกคลิปไปแล้วนะคะคลิปนี้ให้ดูแบบรวมๆเนาะ อืมตะกี้มันถ่ายจากกล้องกล้องของโซนี่ไปแล้วนะคะแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้ตัดต่อเมื่อไหร่ ถ้าเราถ่ายกับมือถือแบบนี้มันก็จะสะดวกสบายไปอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าถามว่าภาพแบบไหนมันสวยกว่ากันแน่นอนมันต้องกล้องอยู่แล้วใช่ไหมคะอืม แต่เราเออเราก็ทำไปแบบนี้แหละ เอาแบบนี้แหละเอาแบบที่เราถนัดนี่แหละ มันไม่ค่อยโฟกัสให้แขกเท่าไหร่นะ สวยนะคะทุกคนแบบว่าชอบมากเลย มีความสุขนะคะเวลาได้ขึ้นมาสวนแบบนี้แล้วเรามีความสุขเนาะเพราะว่าโอ้โหแบบ สวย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  เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูมะเดื่อฝรั่งแหมออกแบบขี้เหนียวมากเลยนะมะเดื่อฝรั่งปีนี้ ดู <laughs> มีลูกอยู่กับปิวหนึ่งแต่เดี๋ยวเขาออกเยอะค่ะแต่เดี๋ยวเขาออกเยอะนะคะอันนี้มะเดื่อฝรั่งสีม่วงแต่เดี๋ยวเขาก็ออกเยอะค่ะ อืมแต่เดี๋ยวก็ออกมาเยอะกว่านี้เนาะเนี่ย อันนี้คือมะเดื่อฝรั่งค่ะมีเยอะค่ะมีหลายต้นทุกคน อืม ตอนนี้ที่เมืองไทยเขาก็มีปลูกกันได้แล้วนะคะมะเดื่อฝรั่งเนี่ย เออแขกเห็นมีทางเหนือหรือทางไหนนะที่เขาปลูกกันนะคะแต่มันยังไม่ค่อยดกเท่าไหร่เขามีสองสีนะคะมีสีม่วงแล้วก็สีเขียวค่ะแต่ที่สวนนี้มีเยอะมากค่ะ ที่สวนมีเยอะมากแล้วเดี๋ยวแขกพาไปอันนี้ผ่านต้น อ่าแอปริคอตมาแล้วนะคะแอปริคอตมาแล้วอืมเนาะแล้วเดี๋ยวไปดูเชอร์รี่ เดี๋ยวไปดูเชอรี่กันทุกคน เนาะอันนี้คือภาพรวมภาพรวมของสวนนะคะ ภาพรวมของสวนนี่ก็ปลูกหลายอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ จริงๆแล้วสวนนี่มันสวยกว่านี้สวนมันกว้างแต่ฝั่งนู้นมันเป็นหญ้า <laughs> มันเป็นหญ้านะทุกคนเป็นหญ้าเออ เนาะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนึงนะคะแต่ก็ให้ดูภาพรวมๆไปอันนี้เชอรี่ก็แย่งแย่งกันออกนะ เชอรี่ก็แย่งกันออกเหมือนกันค่ะ นะ โอ้ยดูอากาศไม่ค่อยดีนะเนี่ยถ่ายถ่ายวิดีโอไปก็หนาวไปนะเนี่ยทุกคน นี่เชอรี่นะ เยอะมากค่ะเยอะมากดกค่ะ ดกมากผลไม้ปีนี้แบบว่าดกแบบ โอ้ยแบบดกแบบว่ากินกันไม่ทันเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม ผลไม้ดกมากๆดูนะ อันนี้เชอรี่ ดกแล้วเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูไปบ่อยๆอันนี้แขกพามาชมแอปปริคอตอีกต้นหนึ่ง ตะกี้แขกถ่ายแยกคลิปออกไปแล้วนะคะอากาศไม่ดีเห็นไหมคะท่านผู้ชมที่นี่ ที่นี่บนเขาอากาศก็จะเป็นแบบนี้แหละ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ลูกพุน ลูกพุนลูกพำนั่นแหละค่ะ ตะกี้ก็ถ่ายแยกออกไปแล้วดกมากดกมากเหมือนกันค่ะ พุนพำก็ดกมากเหมือนกันตะกี้ถ่ายแยกออกไปแล้ว เชอรี่อีกหนึ่งต้นค่ะ อันนี้เชอรี่อีกหนึ่งต้น นะ อันนี้ก็เชอรี่ดกมากๆเห็นไหมคะท่านผู้ชม ดกมากเลยนะคะ ดกดก ลูกคุณก็ให้ดูไปแล้วนะคะ เนาะ โอเค คลิปนี้แขกก็ฝากไว้เท่านี้นะคะก็ให้ชมภาพรวมของสวนไปนะคะ กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสอยากถ่ายให้ดูเยอะๆนะ เออกล้องมือถือไม่ค่อยโฟกัสแต่ตะกี้แขกก็ได้ถ่ายจากกล้องอีกตัวไปแล้วนะคะ ภาพรวมของสวนก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ปกติสวนแขกนี้ทุกปีนี่มันสวยงามมากๆแต่ปีนี้เนาะต่างคนต่างก็ไม่มีเวลาแล้วญาติก็ป่วยด้วยอะไรด้วยนะคะเนาะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ